ตัวเองเขาอยากกินผัดคะน้าปลากระป๋องจังเลยจุ๊มเหม่งเหรอ
ครับ จุ๊บเองกัน ได้เลยเดี๋ยวเขาทำให้กินนะ
ครับ
เขาเตรียมของพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย หั่นคะน้า โขลกพริกกระเทียม พริกแดงจินดา กระเทียมตำค่ะ พอแล้วตักใส่ถ้วย ตั้งกระทะ เปิดเตา ใส่น้ำมันรำข้าว พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้ ผัดให้หอมค่ะ
หอมแล้ว
หอมครับ
ใช่
ใส่ผักคะน้า
อู้คือใส่หลายแท้
เอาเดี๋ยวมันจะยุบนี่
แม่นบ่
แมนซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ผงปรุงรส น้ำเปล่านิดหน่อย ผัดให้เข้ากันค่ะ เห็นไหมผักยุบหมดแล้ว แล้วเราก็จะใส่ปลากระป๋องหมดเลย
โอ้กลิ่นหอมน่ากินมากเลยอ่ะจริง
แล้วแซ่บเนาะ
ใช่
ช่วงนี้เป็นยังไงซับจางดิ
เอ้า สิ้นเดือนแล้วเนาะ มีแต่กระปลากระป๋องนี่ล่ะ
นี่ถ้าปลากระป๋องเนี่ยจ้าช่วงนี้ซับจางจ้าเงินเดือนก็บ่มีน้ำเขา ขอชิมหน่อย
ชิมเลยจ้า
ชิมในนี้เลยนะ
แซ่บบ่ล่ะ เป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยแล้วเหรอ
อร่อยมาก นี่ได้รสชาติที่ชอบแล้วนะคะ ปิดเตา เทใส่จานเลย เสร็จแล้วเมนูผัดคะน้าใส่ปลากระป๋อง
อู้น่ากินมาก
แม่ครัวชิมก่อ
ให้ชิมก่อนเลยครับ
น โอ้ดูเนื้อปลาป๋องโตๆกับข้าวสวยร้อนๆ
ครับเบิ่งเบิ่ง
ที่รักมันทำง่ายแล้วก็แบบ
โคตรแซ่บไม่ต้องบอกก็รู้ว่าแซ่บมาก
ไปค่ะอีกคำค่ะ
อืม กินเป็นแต่แซ่บแท้
อร่อยมากเลยเนาะมาชิมดู
มาขอชิมหน่อย
ชิมเลยจ้า
มันจะแซ่บอีหลีบ่ที่รักเนี่ยดูดิ
ปลาของตัวโต
อืม อือหือ
เป็นไงแซ่บบ่
อร่อยมากร้อนด้วย
ฮ้อนร้อนเนาะของก็เฮ็ดแล้วค่ะ
อืมขอตักเลยนะ
คะน้า
อืม
อร่อยมากเลยอะบอกเลย
อื้อหือ
เป็นไง
อร่อยมาก
นี่